ประวัติท่านยสกุลบุตร ท่านออกจากปราสาทที่อยู่อาศัยที่มีความสะดวกสบาย โดยได้รับการบำเรอด้วยกามคุณห้าด้วยคิดว่าที่นี่วุ่นวายจริงหนอ ที่นี่ขัดข้องจริงหนอ เมื่อยสกุลบุตรได้พบพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงอนุปุพพิกถา คือทรงประกาศทานกถา ศีลกถา สัคคกถา โทษและความต่ำทรามเศร้าหมองของกามทั้งหลาย และอานิสงส์ในการออกจากกาม เพื่อให้ยสกุลบุตรมีจิตใจสงบผ่องใสแล้ว จึงทรงประกาศพระธรรมเทศนา คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อได้ดวงตาเห็นธรรม สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดา จนพระยสกุลบุตรบรรลุโสดาปัตติผล รุ่งขึ้นเศรษฐี คหบดีผู้เป็นบิดาของยสกุลบุตร ได้ออกตามหาบุตรชายตนเองเมื่อมาพบพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงแสดงธรรมอนุปุพพิกถา และทรงประกาศพระธรรมเทศนา คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทำให้บิดาของยสกุลบุตรมีดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาบัน และเป็นอุบาสกคนแรกในทางพุทธศาสนาที่กล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่บิดาของยสกุลบุตรอยู่ ขณะนั้นยสกุลบุตร ก็บรรลุอรหัตผลและอุปสมบทในสำนักพระพุทธเจ้า ต่อมาภรรยาเก่าของยสกุลบุตรได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้า มารดาของพระยสะ หลังจากได้ฟังธรรมแล้วทั้งสองได้บรรลุโสดาบัน และเป็นอุบาสิกาชุดแรก ในโลกที่กล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ต่อมาสหายคฤหัสถ์ของพระยสะซึ่งเป็นชาวชนบท จำนวน50คนได้มาหาท่านพระยสและเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า หลังจากได้ฟังธรรมแล้วทั้งหมดได้บรรลุโสดาบันและอุปสมบทในสำนักพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมิกกถาภิกษุทั้ง50คนบรรลุอรหัตผล พระยศหรือพระยสะนับว่าเป็นพระภิกษุสาวกเอตทัคคะของพระพุทธเจ้า ในพระอสีตมหาสาวก 80 องค์สำคัญ ในพระพุทธศาสนาในสมัยต้นพระพุทธกาล นับว่าทั้งหมดล้วนเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธเจ้าในการเผยแพร่พระธรรมในยุคต้นของพระพุทธกาล